อะไรวะเนี่ย แล้วกูอยู่นี่ได้ไงเนี่ย <laughs> อะไรวะแล้วยืนแบบอะไรวะเนี่ย เอาเป็นว่า จะมีเรือมานะ อะไรเอ่ย ป้ายอะไรวะเนี่ย Welcome you can กระเดะอ่านอังกฤษแล้วกู โอ้ นี่อะไร เอาเป็นว่ามันทำให้ลูกศรเราลงไปในน้ำนะฮะ แล้ว กูจะตกไปตายไปวะเนี่ย <laughs> โอ้ยอุ้ยสูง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 ใจเย็นน้องเอ้ย เอาเป็นว่า เราคงต้องรอให้มืดแล้วก็นอน save จุดกันก่อนเลยนะครับตอน โอเคนะครับพระจันทร์ขึ้นแล้ว <laughs> เอาเป็นว่ามันมืดแล้วนะครับตอนนี้ มานอน save จุดกันก่อนเลย แป๊บหนึ่งแล้วกูจะตายได้ไงวะไม่มีหัวใจ มีเรือให้เลือก กูจะเอาเรือลำเลย นี่ครับสายแว้นเดี๋ยวโอ้ยของกู แล้วกูมีเรือไม่ขึ้นเหรอโอ้ ไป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 พัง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  โอ้โอ้พระอาทิตย์ โอ้ย แป๊บแป๊บ ปึ๊บ อย่าเพิ่งทิ้งกูดิ มาดูกัน มันฆ่ากูไม่ได้วะ เออ เซิร์ฟโอ้โหกูเริ่มแจวได้ละ มา ไปกัน <laughs> นี่ The Fast 8 <laughs> เอาเลย เซิร์ฟนี้ไปกูมีเพื่อนเล่นที่กูไปโคตรมันที่พูดเลย โอ้ยเดี๋ยว โอ้ โหเอาเปิดสิเกมกัน โอ้โห หลุดโค้ง อะไรวะเนี่ย เอ้ยเดี๋ยว หายมันบก เฮ้ย โอ้โอ้กูหยุดเจ้าหยุดเจ้า กูจะตาย อ้าว โอ้ ตกมาได้ไงวะเนี่ย โอ้พระอาทิตย์เป็นดวงเบ้งดวงเบ้ง ขึ้นไปขึ้นไปไหม เอ้ยเดี๋ยว อันนี้เขาเป็นอะไรอะแบบ ปอกปอก อืม นี่เขาพายเรือใช่ไหม ดูฝีมือพายเรือเขาไปก็เทพ ดู ดูเขาพายเรือแต่มัน ไม่พายไม่ไปเลยวะ อ๋อ โอ้ย มา เราไปเริ่ม รถใส่ถัง นะ ไป โอ้ใส่แว่นโอ้โห สุดยอด แบบนี้ก็เล่นกับเพื่อนนี่มันจริงนะเนี่ย อ๋อ <laughs> ยกหน้า อู้ใส่หมอบอู้ เอาถึง ทางโอ้โห ถึงแล้ว นะฮะ เราจะลงไปใหม่นะครับผม โอ้โหมัวแต่ตั้งค่าจะหลุดโค้ง เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว แจว แจวกับไม้โอ้ โห ดูพายเรือเป็นโคตรเป๋ เอาไป ตรงเยี่ยม แจวแจว แจว เป็นไรกลัวเนี่ยไม่บ้าเลยเอา ตีโค้ง นูน โอ้ พี่สาคนบ้า อ๋ออะไรวะเนี่ย เอาชิบหาย แล้วเมื่อไรกูจะลงถึงวะเนี่ย แข่งกันนี่ไม่บันชิบหาย โอ้โห เออ อีกยาวเอาติด เหยียบ ความสามารถ มันจะพังไหมเนี่ย โอ้ยทำไมมันสูงจังวะ จะว่าไป ไปมากูเริ่มเวียนหัวแล้วเนี่ยถึงพื้นอยู่แล้ว โอ้ เริ่มเมาตั้งแต่น้ำดูดิดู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  อะไรวะเนี่ยอาจจะถึงแล้ว เอา หลุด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  หุ่นติ้ว ห้องเป็นสวิตเบด โอ้ยบ้ามาก โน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  นี่ กูว่ากูไม่เมาเรือแล้วกูเมาภาพจอเกมบ้า โอ้ เอาอีกเอาอีก โอ้โอ้โอ้ อะไรวะเนี่ย อาจจะถึงมือแล้ว เฮ้ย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 เมื่อกี้เราจะเห็นอะไรแบบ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 จริงๆอะแบบเดียวเลย จะไปเยอะ นี่คือสิ่งที่กูเห็น เดี๋ยว จุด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 ถึงแล้วถึงพื้นแล้ว โอ้โหกูลงไปยันถึงพื้นรอไปกี่นาทีวะเนี่ย เอาจมนะ เอา จะตายไปแล้ว โอ้ ไปไกลๆที่จะตายเลย โอ้อะไรวะเนี่ย นี่มันเรือที่กูตกไปดีวะ มีป้ายไปอ่านกัน ป้ายอะไรเอ่ย หยุดดิ หยุดโอเค อะไรวะน่ะ ชัย ยู ยูน WIN มันไม่ใช่เหรอ นี่มันยูน เฟนเส้นชัยใช่ปะเออ โอ้โห สูงจัดๆเลยเนี่ย ไม่ตัดคลิปที่แบบโอ้ อะไรวะเนี่ยเอาเป็นว่า <laughs> จบคลิปไปเลยแล้วกันอะ เราแค่มารีวิวแล้วก็จะมาบอกว่า ตอนนี้กำลังหัด ตัดต่อนะตัดต่อคลิปแล้วก็เอฟเฟกต์นี่อย่าเพิ่งไปพูดถึงนะฮะเพราะว่า <laughs> Android กูรับไม่ได้ รอฝึกเครื่องใหม่อะไรประมาณเนี้ยไม่ก็ทำระบบอะไรใหม่ๆเนาะถ้าว่า ใส่เอฟเฟกต์ได้แล้วจะเริ่ม cast จริงๆจังๆนะครับก็ยังไงก็ไม่ต้องฝาก sub แล้วกันนะ <laughs> กูก็จะล่วง <laughs> ไปละเอาท้อแตก